สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูแอมค่ะ คุณครูแอมจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งบทที่สองหน้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ จากคลิปวิดีโอสื่อการสอนเรื่องการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนคือ การลบจำนวนสองจำนวนอาจหาผลลบได้โดยใช้เส้นจำนวน การเขียนเส้นจำนวนอาจเริ่มจากศูนย์หรือไม่ก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ เป็นการเขียนเส้นจำนวนที่เริ่มจากศูนย์นะคะ เส้นจำนวนของเราก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เครื่องหมาย หัวลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวามือหมายความว่ายังมีจำนวนต่อๆไปอีกค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็น เส้นจำนวน นะคะ ที่ไม่ใช่เริ่มจาก ศูนย์นะคะ เราจะเริ่มจาก สิบสอง ได้ไหมคะ ได้ค่ะนักเรียนก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ให้นักเรียนสังเกตว่าเส้นจำนวนของเรานะคะ ก็จะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่าที่อยู่ทางด้านขวามือทางนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็น สามสิบ ไหม ก็จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ และ ค่าที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ค่าตรงนี้นะ ก็จะเป็นค่าที่มีจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบหก กันนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดแปด การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน หนึ่ง แสดงวิธีหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ แปดสิบสี่ ลบ สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า เดี๋ยวครูแอมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเรามีอยู่ แปดสิบสี่ และเราจะ เอาออกไป สิบห้า แต่การเอาออกของเราในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการถอยไปนะคะ โอเค มีอยู่ทั้งหมด แปดสิบสี่ เราก็เริ่มจาก แปดสิบสี่ นะคะนักเรียน แล้วก็เราจะเอาออกไป สิบห้า แต่การเอาออกของเราเราจะถอย ถอยไปครั้งแรกนะคะ เราจะถอยไป สิบ นะคะ ถอยไป สิบ ของเราในครั้งนี้เราจะใช้เส้นโค้งใหญ่คือเราถอยครั้งเดียว สิบ นะคะ แล้วเราก็จะถอยต่อไปอีก ห้า โดยการที่เราจะถอยทีละหนึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ หกสิบเก้า นะคะ เราจะเริ่มจาก แปดสิบสี่ ถอยไป สิบ กับอีก ห้า ได้ หกสิบเก้า ดังนั้น แปดสิบสี่ ลบ สิบห้า เท่ากับ หกสิบ เก้า ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบเก้าลบยี่สิบสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คือเรามีอยู่ห้าสิบเก้านะคะนักเรียน ลบก็คือเอาออกไป เอาออกไปยี่สิบสี่ การเอาออกไปของเราในครั้งนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีการถอยหลัง โดยที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่คือสิบกับสิบกับสี่นะคะนักเรียน โอเค เราจะเริ่มจากห้าสิบเก้านะคะ แล้วเราก็จะถอยไปสิบเริ่มจากห้าสิบเก้าถอยไปสิบก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การถอยไปสิบของเราเราจะวาดเส้นโค้งใหญ่หนึ่งเส้นค่ะ แล้วเราก็จะถอยไปอีกสิบนะคะ เริ่มจากสี่สิบเก้าก็ถอยไปสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การถอยไปสิบของเราเราจะวาดเส้นโค้งใหญ่ค่ะนักเรียน และเราก็จะถอยอีกสี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาอีกสีนะ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นถอยไปอีกสี่ก็ถอยไปทีละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้สามสิบห้าค่ะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องมาเขียนตรงนี้ก่อนว่าเริ่มจากอะไรเอ่ย เริ่มจากห้าสิบเก้านะคะ ถอยไป ถอยไปสิบ กับอีกสิบ กับอีกสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้สามสิบห้า ดังนั้นห้าสิบเก้าลบยี่สิบสี่เท่ากับสามสิบห้า เดี๋ยวนักเรียนนะคะทำข้อที่สอง ข้อที่สามด้วยตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าห้าสิบเจ็ดค่ะ สอง แสดงวิธีหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน ตัวอย่าง สามสิบสอง ลบสิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ค่ะ เรามีอยู่สามสิบสอง เราจะลบก็คือการเอาออกไป เอาออกไปสิบสามนะคะ การเอาออกครั้งนี้ของเรา เราจะใช้วิธีการถอยหลัง โอเค สิบสาม ก็คือสิบกับสาม เราจะเริ่มจากสามสิบสองนะคะ ถอยไปสิบ ถอยไปสิบ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถอยสิบครั้งนี้นะคะ เราจะวาดเส้นโค้งใหญ่ ต่อไปเราก็จะถอยอีกสาม การถอยอีกสามของเรา เราจะวาดเส้นโค้งเล็กนะคะ โดยที่ถอยครั้งละหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม ดังนั้นได้สิบเก้า ตอบ สามสิบสอง ลบสิบสาม เท่ากับสิบเก้านะคะ นักเรียนต้องตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้า ลบยี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามีอยู่เจ็ดสิบห้า ลบก็คือการเอาออกไป เอาออกไปยี่สิบเอ็ด การเอาออกครั้งนี้ของเรา เราจะใช้วิธีการนับถอยหลังนะคะ ยี่สิบเอ็ด คือสิบ กับสิบ กับอีกหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มจากอะไรคะนักเรียน เราจะเริ่มจากเจ็ดสิบห้านะคะ ถอยไปสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถอยไปสิบของเรา เราจะใช้เส้นโค้งใหญ่นะคะ ถอยไปอีกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็จะใช้เส้นโค้งใหญ่ พอถอยไปอีกหนึ่ง เราจะใช้เส้นโค้งเล็กนะคะ อ่า ได้ ห้าสิบสี่ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า ลบ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าสิบสี่ เวลานักเรียนตอบนักเรียนต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูแอมให้นักเรียนทำข้อที่สองและข้อที่สามด้วยตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบแปด สาม แสดงวิธีหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน หนึ่ง สามสิบหก ลบ สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนยังจำได้ไหมคะ คุณครูแอมจะบอกนักเรียนว่า เอ่อ เส้นจำนวนนะคะ ค่าที่อยู่ทางขวามือเนี่ยจะเป็นตัวที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูแอมเนี่ยจะเริ่มเขียน เอ่อ เส้นจำนวนจากด้านขวามือตรงนี้นะ ตัวนี้ก็คือตัวที่มากที่สุดก็คือ สามสิบหก นะคะ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็น สามสิบห้า ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สามสิบสี่ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สามสิบสาม ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สามสิบสอง ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สามสิบเอ็ด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สามสิบ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเก้า ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบแปด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเจ็ด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบหก ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบห้า ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบสาม ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบสอง ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบเก้า ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบแปด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบหก ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบห้า ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบสี่ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบสอง ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น สิบ ค่ะ อ่า ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเรามีอยู่ เราจะเริ่มจากเท่าไหร่คะนักเรียน เราจะเริ่มจาก สามสิบหก นะคะ สิบสี่ ก็คือ สิบ กับ สี่ โอเค สามสิบหก ถอยไป สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ถอย สิบ นะคะ ครูแอมจะใช้เส้นโค้งเส้นใหญ่ โอเค ทีนี้ถอยอีก สี่ ถอยอีก สี่ เนี่ย เราจะใช้เส้นโค้งเล็ก คือถอยทีละ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น สามสิบหก ลบ สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง เวลานักเรียนตอบนักเรียนอย่าลืมตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ ห้าสิบเก้า ลบ ยี่สิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนยังจำได้ไหมคะ คุณครูแอมบอกว่า จำนวนที่อยู่ในเส้นจำนวนทางด้านขวามือก็จะเป็นตัวที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นตัวที่มากที่สุดครูแอมจะขอเขียนจาก ห้าสิบเก้า นะคะ อ่า ห้าสิบเก้า นะ ถอยลงมาอีกหนึ่งเป็น ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นะคะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ นะคะ แล้วก็สี่สิบเก้าขออนุญาตเขียนสี่สิบเก้าตรงนี้เลยเนาะ โอเคแล้วก็ถ้าครูแอมถอยลงไปอีกนะคะถอยลงไปอีกสิบก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบตรงนี้เป็นสามสิบเก้านี่คือสเกลของมันนะคะโอเคหลังจากนี้สามสิบเก้าแล้วก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเก้าถอยไปสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสามโอเคนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะ ยี่สิบสามคือสิบกับสิบกับ สามโอเค เราจะเริ่มจากอะไรคะนักเรียนเราจะเริ่มจากห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านะคะถอยไปอีกสิบนี่เมื่อกี้เรานับถอยสิบแล้วเนอะอ่ะเราก็วาดเส้นโค้งใหญ่ต่อไปถอยอีกสิบ ถอยอีกเท่าไหร่คะสามนะคะถอยอีกสามก็หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่เอ่ยได้สามสิบหกค่ะเวลาเรียนต่อเรียนต่อเป็นตัวเลขไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแอม นะคะขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจรับชมรับฟังค่ะคุณครูแอมหวังว่านักเรียนจะทำงานด้วยความตั้งใจนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ